สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาทำสูตรเหยื่อตกปลากันครับผม เดี๋ยวเราจะทำสูตรเหยื่อตกปลาแล้วก็เอาไปตกปลากันวันอาทิตย์ มาดูซิว่าเหยื่อที่เราหมักกันวันนี้นะครับ แล้วจะไปตกปลาธรรมชาติเนี่ย จะมีปลากินไหมครับผม ของเราก็จะมี อันนี้ไผ่เขียวนะครับอันนี้อะไรลูก
ไอเขียว
อันนี้
ขนมปัง
มะขวิด
มะขวิดอันนี้ขนมปังแบบเหนียวเหนียว
อันนี้ แยมโล อันนี้โอเมก้า
ใช่
แล้วก็อันนี้ขนมปังขาว
ส่วนอันนี้ขนมปัง
แล้วก็มีเหมยเขียว
เหมือน
แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อลำมาเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา ผสมเหยื่อตกปลากันนะครับ มา อันนี้เรามีโอเมก้าเหลืออยู่ ครั้งที่แล้ว ครั้งแรกเราก็เอา เนี่ยครับ
ขอผสมเองนะป๊า
ครับเอาเท โอเค คนให้หน่อย
คนเหรอ
ครับ
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
แล้วก็ จะใส่ มะขวิดเลย
หอมมาก
มะขวิดจะหอม ครับขยี้
ใช้
ให้มันแตกตัว นี่ ขยี้ให้แตกตัว นี่ครับ พอมะขวิดมาในถุงเนี่ยมันจะจับตัวกันเป็นก้อน เราก็ต้องเอามา ขยี้ขยี้ขยี้ให้มันแตกตัวก่อน นี่ กลิ่นหอมเลยครับกลิ่นของ มะขวิด เลยใส่มะขวิดด้วย อันนี้สูตรใหม่ครับท่านผู้ชมครับ ก็จะใส่ขนมปังเพิ่มเข้าไป
นี่จะเป็นคนเท
นี่
ป้า
แล้วก็มาขยำขยำขยำ
มาที่นี้จะมาเป็นคนเทนะ
ครับผม
ทีนี้จะมาเป็นคนเท
ได้ครับ
ครับ
นี่ใส่ขนมปังลงไปอีก
นี่เลย ลูก
ตรงไหนที่มัน จับตัวเป็นก้อนเราขยี้นะครับ ก็จะได้ให้ มันแตกตัวผสมกันได้ดี ครับ เพราะขนมปัง เวลาที่มาเนี่ยจะจับตัวกันเป็นก้อน ต่อไป นี่ครับโอเมก้า
หนูขอเป็นคนเทนะป๊า
โอเมก้าใส่เข้าไป
ต้นนี้
โอเมก้าหอมครับ
โอเมก้า 3โอเมก้า4เหรอ
โอเมก้าวัน
โอเมก้าวัน
ตัวนี้โอเมก้าวันเนี่ยกลิ่นจะหอมครับ
ไหนขอดมดูหน่อยสิ
ดมเลยครับ นี่หอมไหมครับ เห็นไหมขนาดเด็กยังบอกหอมเลย
หอมมาก
คนคนคน
เธอแสดงว่าปลาชอบกินแน่ๆเลยปลา
คนคนคน ใช่ คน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  เราก็จะใส่อีกครึ่งหนึ่ง
ครึ่งนึงเหรอ เนี่ยเขาเป็นคนที่ ดีถึง บอกว่าให้เป็นคนดี อะไรเนี่ยหอมมาก
หอมไหมครับ
หอมมาก
โอเมก้าหอมจริงๆเราใช้โอเมก้าแทนลำเลย
ใช่
เราไม่ต้องใส่ลำ
โอ้พี่ปลอนไม่ชอบกินลำ
ครับ
ลำเขียว ก็ตอนอุปกรณ์ตกปลาเขามี ตรงนี้
คนครับ คนให้เข้ากัน นี่ครับ
แล้วก็
คนไปด้วยแล้วก็ยีไปด้วยครับ
ว้าก่อน ที่น้ำแหละ
คนนะครับทีนี้ เหนียวเลยครับที่ ใส่น้ำแดงสักหนึ่งฝา อันนี้ก็คนกันนะครับ อันนี้เราใส่ส่วนผสม ครบแล้วครับ เหยื่อสำหรับ ไว้ไปตกปลาวันอาทิตย์แล้วครับ เราหมักไว้วัน ศุกร์นะครับ ก็มีคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์หมักไว้2คืน แล้วก็ไปตกวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวมาตามดูนะครับว่าเหยื่อที่ผมหมักวันนี้นะครับ ปลาจะกินไหมแล้วก็จะได้ปลากี่ตัวแล้วเจอกัน วันอาทิตย์ครับ EP หน้า It's my life ศรีจันทร์ Family ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณถ้ากดไลค์กด